สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ Mali Love Tarot ค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ อ่าเล่น Pick a Deck เอ้ย Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าถ้าเรานะไปอยู่กับคนคนนี้แล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะแบบจะดูแลเราจะดูแลเราดีไหมหรือจะเป็นแบบไปในทางทิศทางไหนนะคะ เอา เราเราลองมาเช็คกันดูเนาะว่า คนคนนี้ถ้าเราไปอยู่กับเขาแล้วจะเป็นยังไงมารีมีให้เลือก สี่ สี่ deck นะคะสี่ก็ สี่เขาเรียกอะไรอะ Pick a card สี่การ์ดสี่กองแล้วกันนะคะมารีมีให้เลือกสี่กอง ถ้าเราไปอยู่กับคนคนนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ เราลองมาเช็คดูนะ เป็น guideline นะคะ อย่านำเอาไปตัดสินใจนะ แต่ว่าให้เราเอาไปไว้ เขาเรียกเอาไว้เอาไว้ไปประกอบนะ เอาไว้ไปประกอบไปประกอบแล้วกันนะคะ ว่าถ้ามันออกมาแบบไม่ค่อยดีเราก็แค่เอ่อลองทบทวนอีกครั้งนะคะ แล้วก็ หาวิธีที่จะทำยังไงซิที่แบบ คือคล้ายๆว่า เราอาจจะต้องแบบ หาข้อมูลเพิ่มหรือว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาหรืออะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวคือแบบเออเดี๋ยวดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะว่าแต่ละคลิปแต่ละ การ์ดแต่ละกองจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เลือกตามสัญลักษณ์ได้เลย แล้วเราก็ ไปอ่านกองแบทแมนกองแรกนะคะ มาริจะพยายาม เรียงไพ่ตามอันนี้นะ ก็คือถ้าเราอะ ไปอยู่กับคนคนนี้หรือย้ายไปอยู่กับคนคนนี้นะ ลองดูว่าแล้วชีวิตเราอ่ะจะเป็นยังไงไหนมาลองดูซิ ถ้าเราหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามไปอยู่กับคนคนนี้ โอ้โห จะเป็นยังไงนะคะ ชีวิตเรานะคะ รู้สึกว่าตอนแรกๆอ่ะเหมือนกับว่าเราออกไปเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ อาจจะแบบเออจะออกไปดีไหมเนาะรู้สึกว่า มันมีความกดดันนะที่จะออกไปนะคะ ดูสิคะ ตอนแรกอ่ะ การที่เราไปอยู่กับคนคนนี้น่ะ มันจะเป็นเหมือนการเริ่มต้นจริงๆนะ เป็นการเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน ลักษณะนั้นนะคะ เหมือนเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันนะ แล้วก็ เหมือนกับ พอพอเราอยู่ไปตอนแรกๆอ่ะอาจจะแบบว่า เอ่อมีเรื่องที่ต้องปรับตัวปรับตัวเข้าหากัน เนาะเพราะว่าดูซิอันเนี้ยแบบเหมือนเหมือนเหมือนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เป็นแบบเป็นม้าครึ่งหนึ่งเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับแบบว่าพอเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะคือเราจะใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะมันก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะนะพอเราอยู่ไปนานๆแล้วเราปรับตัวได้แล้ว เราปรับตัวได้แล้วเป็นยังไงโอ้โห ฟินค่ะรู้สึกมีความสุข รู้สึกกิจการงาน ก็โอเคนะคะ รู้สึกเป็นที่โดดเด่น เหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะคนอาจจะยังไม่ไม่เชื่อนะไม่ไม่ไม่แบบว่า เหมือนแบบประหม่าประหม่าไว้ว่าเฮ้ยออกไปแล้วจะแบบ จะได้เหรอไปแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเลือกคนนี้มันต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนแบบเฮ้ยจะได้เหรอจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคพอไปอยู่ได้แล้วก็คือแบบคนเขาก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปละ ไปละ คนเขาก็ยอมรับ Oracle Love นะคะออกมาบอกว่า ก็ สามารถที่จะประคับประคองไปด้วยกันนะคะ อยู่ดูซิ ตั้งแต่เล็กจนโต เหมือนเราก็ สามารถที่จะเดินทางไปด้วยกัน นะคะจนแบบมีลูกมีลูกดูดิเหมือนมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเหมือนคนเนี้ยมานั่งอ่านมานั่งดูเหมือนแบบดูรูปเก่าๆของของตัวเองแล้วคือแบบว่าแหมฉันอยู่กับเธอมาจนแบบ จนแบบตั้งแต่ตอน อันเนี้ยจนแบบมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเหมือนแบบอยู่ด้วยกันเหมือน เหมือนเป็นลูกเป็นลูกเขาที่มานั่งดูรูปคุณอะไรเงี้ยรูปคุณกับ กับรูปลูกเขาอะไรเงี้ย อ่ะ สรุปว่า ก็โอเคนะคะเป็นเป็นเป็นไปตามนี้นะคะก็ลองดูนะว่าเข้ากับคุณไหมจะลองไปอยู่ไหมนะคะก็ มันเป็นชีวิตของเราเองนะคะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะคะสิ่งที่มันพอดีกับเราคืออะไรนะคะโอเค สำหรับกองที่หนึ่งบ๊ายบายขอบคุณนะคะสำหรับการกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ กองที่ สองกองกระต่าย กองกระต่ายที่น่ารักของเรา กองกระต่าย ถ้าเราไปอยู่กับคนนี้ แล้วจะเป็นยังไง เหมือนเราไปอยู่กับคนนี้เราก็ต้องมีลูกนะคะ เราจะต้องได้ไปมีลูกด้วยกัน จะได้มีลูกด้วยกันแน่นอนเลยนะคะ ก็จะอยู่ด้วยกัน ก็คือ สังเกตว่าเขาจะมีค่อนข้างที่จะมีความสมดุลนะคะ มีทั้งความรัก แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ ก็คือคนเนี้ยค่อนครบหมดเลย เมดิเชียน มีทุกอย่างนะคะ เหมือนครบอะ พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ย มีลูกค่ะ หรือว่าบางทีอะ คุณก็อาจจะรับเลี้ยง รับเลี้ยงลูก รับเลี้ยงเด็กเข้ามาอีกก็ได้นะคะ เป็นทั้งแบบว่าการที่คุณให้กำเนิดลูกเองเนาะ มีครอบครัวลูกเอง แล้วก็อาจจะรับเลี้ยงหรืออุปถัมภ์เข้ามาอีกนะคะ ลูกลูกเข้ามาอีกเนี่ย เป็นเหมือนแบบ เป็นครอบครัวที่แบบว่าใจบุญสุนทานมากเลยนะคะ อาจเด็กคนนี้อาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเหมือนแบบ มันจะให้ความรู้สึกว่า มีความเมตตาต่อกัน เหมือนกับว่าคุณน่ะอยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเมตตานะคะ รู้สึกคู่นี้จะแบบว่า อืม โอเคนะคะ ถ้าเราไปอยู่ด้วยกัน อืม แต่ไพ่ใบนี้จะออกมาแนะนำอย่างหนึ่งนั่นก็คือให้เรานะคะ แสดงออก ให้เราปากกับใจตรงกันนะคะ เหมือนกับว่า เรามีความรักความเมตตา การกระทำเราอ่ะมันดีอยู่แล้ว การกระทำเรามันดีอยู่แล้ว แต่ก็คือ ให้ปากกับใจอ่ะตรงกัน คือบางทีเราอาจจะแค่การกระทำมันไม่พอ คำพูดก็ ก็ด้วยนะคะ มีความสมดุลทั้งการกระทำและคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเราก็ต้องการคำพูดที่จะเยียวยาจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำพูดดีๆให้แก่กันซึ่งกันและกันนะคะเนาะ ถนอมน้ำใจกัน เชื่อว่าคู่นี้เป็นคู่รักที่มีความอบค่อนข้างมีความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าพอเราเห็นแล้วเนี่ย เรายังรู้สึกว่าแบบอบอุ่นเลยอะนะคะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าแบบอบอุ่น ก็คือแล้ว แล้วเวลาที่แบบเขาเรียกว่าสามารถที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันได้เลยทีเดียว คู่นี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับกล้องก็ได้ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ Mali Love ด้วยทาโรต์ด้วยนะคะ แต่มาริจะไปต่อกับกองยูนิคอร์น ถ้าเราไปอยู่กับคนคนนี้แล้วจะเป็นยังไงนะ King of Swords คนคนนี้เขาจะดูแลเรา เขาจะดูแลเราอย่างดีนะคะ จนแก่เฒ่าอ่ะ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียว ถ้าเราไปอยู่กับคนนี้นะ เขาจะดูแลเราอย่างดี เพราะนี่คือ Queen นี่คือ King นะคะ จะอยู่ด้วยกันแม้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เราก็ ก็จะยังอยู่ด้วยกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ขออภัยเมื่อกี้หยุดคลิปไปนะคะ เพราะว่าพอดีพ่อมาเรียก <laughs> เอาไปต่อนะคะ กันกับกองยูนิคอร์นเนาะ ดูซิว่าพอบั้นปลายชีวิตนะคะ อยู่กันจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงนะ เราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยจะอยู่ด้วยกันเพราะเราเป็น king และเป็น queen นะคะ ดูสิคะ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ ดูสิว่าผู้ชายอ่ะ king อ่ะ คนที่เป็น king จะดูแล queen อย่างดีเลย ดู queen สิ อุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองมากมายเลยนะคะ มีเงินด้วย แล้วก็มี ดูสิ เพชรพลอย โอ้โห เหลือกินเหลือใช้ กระจัดกระจายเต็มห้องไปหมดเลยนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับ อ่ะ Oracle บอกว่าไง Oracle บอกว่า ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปยังไงนะคะ เราก็ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอ ดูสิคะ ขึ้นต้นมาก็คู่ จบก็คู่ ยังไงก็ king ต้องคู่กับ queen นะคะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการกด Subscribe ไลค์ แชร์นะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่ม ยูนิคอร์น เราไปต่อกันกับกลุ่ม มีผู้นะคะ กลุ่มหมีพู ดูซิว่า เขา ถ้าเราไปอยู่กับคนคนนี้แล้ว ชีวิตจะเป็นยังไง นะ อือหือ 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 เป็นไปตามที่ เราขอพรไว้ <laughs> ทีมนี้นะคะ โอ้ ทีม ทีมนี้ ทีม ทีมหมีภูนี้นะคะ ทีมหมีภูจะเป็นทีมที่แบบว่า เอ่อ เราเคยไปอธิษฐานขอพรไว้ว่าแบบว่า เอ่อ ต้องการคนที่ เป็นแบบไหนนะคะ ต้องการคนที่แบบว่ารักครอบครัว กลับมาถึงบ้านก็มีแต่ความสุขมาให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่หล่อดูดีนะคะ มีบ้านมีรถพร้อมสรรพอะไรแบบนี้นะ คือเรา อธิษฐานขอพรแบบไหนหรือคิดแบบไหนนะคะ เราจะได้แบบนั้นเลย นะคะ ดูสิ เนี่ย แล้วแถมถ้าเราไปอยู่กับคนคนนี้นะคะ เราจะได้ทำงานที่มันเป็นแบบอิสระ เราจะได้ปลดปล่อย ปลดปล่อย ความที่เป็นตัวของตัวเองออกมา เพราะ Queen of Chalice ออกมาบอกว่า คุณเป็น Queen ยังไงคุณก็ต้องเป็น Queen วันยังค่ำถึงแม้ว่าคุณจะไปอยู่กับเขา คุณอาจจะไปเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ แต่คุณก็เป็นแม่บ้านที่แบบ ฉันทำงานได้จ้า ฉันทำงาน create ฉันแบบสามารถแต่งเติมเสริมแต่งอะไรทุกอย่างตามที่ฉันแบบปรารถนาได้ และฉันก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ คนเนี้ย มีความสุข ค่อนข้างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างมีความสุข เห็นไหมคะว่า เวลาที่เขาอ่ะ กลับมาจากการทำงาน เขาก็จะมีของขวัญของฝากมาให้คุณเสมอ นะคะ ออกไปทำงานก็จะมีของฝาก แล้วคุณ อาจจะซื้อของซื้ออาหารซื้ออะไรอย่างเงี้ยเข้าบ้าน คุณก็จะอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำงานอย่างที่คุณชอบ อย่างที่คุณต้องการ จะเป็นงานศิลปะ เขียนหนังสือ งาน create ต่างๆ ออกแบบภาพอะไรแบบนี้นะคะ นะคะ คุณสามารถทำได้ตามที่คุณต้องการเลยทีเดียว นะ แล้วเขาก็ สนับสนุนคุณ นะคะ เขาออกมาเขาออกมาสนับสนุนคุณนะคะ ไพ่ออราเคิลก็บอกว่า ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะยังไง เราสองคนก็จะอยู่ด้วยกัน เออ ขออภัยสำหรับเสียงด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงแบบ รบกวนเนาะ เอ่อ รถใครช่วยปิดหน่อยได้ไหมคะ ภาพเนี้ย มองดูแล้วเหมือนกับว่าผู้ชายกำลังที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อผู้หญิงใช่ไหมคะ นั่นก็คือว่าเขา ต้องการที่จะดูแลเราอย่างดี เห็นไหมคะว่าเขาไปทำงาน เขาก็จะมีของขวัญของฝากมาให้ เขาต้องการที่จะดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ มีบ้านให้อยู่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานเขาจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหน เขาก็ไม่ย่อท้อนะคะ เขาก็จะทำเพื่อเรา นะคะ สำหรับกองนี้ อื้อหือ จะไปอยู่กับเขาไหมคะเนี่ย เก็บเสื้อผ้าทันไหมคะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่ากองนี้ก็โอเคนะคะ ก็ลองดูนะ กด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กับมะลิด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ